ยำแหนมวันนี้
สูตรแม่แป้งขั้นแรกก็ เอาบี้บี้ ใส่ไป ชูรส น้ำตาลน้อยนึงเออ
ขิง
พอใส่หมดเลยยำหมดเลยกินไม่ได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน แหนมนี่ต้องไปซื้อโคราชอันนี้ก็ต้องนครปฐมขิงเนี่ยมะนาวก็แถวอ่างทอง จะกินได้ไหม
ข้าวเม่า
เขาเมาทอด
ปกติเขาใส่ข้าวพองเนาะ อ่ะ
สารพัดยำเราอยากกินอะไรเราก็ใส่อันนั้นเราไม่ต้องไปแคร์ โคเลโคเลโคเล
อ่า
อร่อยจริงเชื่ออีแม่เถอะ
เปรี้ยว
แต่มันอร่อย
แล้วก็ได้เป็นยำ
เธอว่าอร่อยไหมไปขายได้นะเนี่ย มึงน้ำปลามึงโดมาหากูเพียม ถ้าจะให้อร่อยชิมนะนี่ต้องใบชะพู แหมเปรี้ยวๆนิดๆ
อ้าว บางคนห่อข้าวเป็นแล้วจ้ะ
เปรี้ยวแล้ว อร่อยแล้วเนี่ย
มันดีกว่าข้าวที่ยำเละๆเละๆเละๆเนาะ
อืม
แซ่บเนาะ
มันได้กลิ่นความเป็นไทยอ่ะ
อร่อยอ่ะผ่าน